ใหญ่หรือต้องยาวครับเทพอมรินทร์วารีกับหนุ่มเมืองช้าง ส่วนเรือเที่ยวที่สาม นะครับ เที่ยวที่สามสาวสวยชุติมา กับเจ้าขุนทอง โอ้ขึ้นไปเลยครับขึ้นไปเลยได้ไง สวัสดิ์วัดมาบอกขึ้นไปเลยเลยลงไปขวานขอนแก่น
พันนี้แหละพันนี้
ตรงนี้ สาวสวย
เผลอไม่ได้
กลางปีแล้วครับเที่ยวนี้ มาดูซิว่าเหลือเทพอมรินทร์วารี
ใช่
นะครับเทพอมรินทร์วารีเที่ยวนี้ไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่ได้
ไม่รู้แต่หนุ่มเมืองช้างจะทำได้หรือเปล่าเที่ยวนี้
นั่นสิเดี๋ยวก็รู้ว่าใครอยู่ใครไป
ใจจดใจจ่อใจจ่อใจจด ใครจะออกก่อนใครใครจะเข้าเส้นชัยก่อนใคร
ใช่
แม่ดูเรือต้องมีสองเสียว
เทพอมรินทร์วารีจากท่าศาลา
นั่น
ตำบลชีทวนเครื่องในอุบลราช
มาแล้วจ้า
ออกมาแล้วครับพี่น้องเที่ยวนี้มาดูคู่ชิงที่สามในประเภทเรือยาวหรือต้องใหญ่ใหญ่หรือต้องยาวเที่ยวนี้มาดูเรือจากเครื่องในอุบลราชธานีเจอกับเรือในนามของหนุ่มเมืองช้างไอ้หนุ่มจังหวัดสุรินทร์ในนามของพี่น้องชาวเทศบาลตำบลท่าตูมเที่ยวนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูปริยัติวิสุทธิคุณเจ้าอาวาสวัดโพธิ์พฤกษารามหลวงไหนกำลังใจอยู่ฝั่งวัดทางโน้นในนามของเทพอมรินทร์วารีเริ่มตดเริ่มเบียดเริ่มเสียดเริ่มสีเริ่มตีเริ่มยำเริ่มปั๊มเริ่มดูดเริ่มกระซวกขึ้นมาแล้วในเที่ยวแรกเทพอมรินทร์วารีชนะไปแล้วหนึ่งเที่ยวเที่ยวนี้หนุ่มเมืองช้างว่ายังไง
ไม่รู้ว่าหนุ่มช้างจะทำได้ไม่หนุ่มเมืองช้างอยู่แล้วนะฝั่งนู้นจะได้ผ่านไปใช่ไหมเที่ยวนี้จะสู้ได้หรือไม่ได้เมื่อเรือดีเรือดีอยู่เมืองช้างต่างคนต่างไปต่างคนต่างต่างคนต่างวันเทพเอามาอยู่แล้วน้ำสีแดงฝั่งนี้เลยเสื้อสีเขียวใส่เสื้อสวยเสื้อเงินเสื้อสวยเสื้อเงินในเสื้อถ่ายทอดสดมานี่ถ่ายลอยยากลอยตาเลยนะลอยตาจะทำได้หรือไม่ได้
เอาลงผ่านไปแล้วตามได้หรือไม่เทวันนี้วันนี้เจอดูมันช้างดูมันช้างก็ยังยากไม่ถอยนะเอ็นตับเป็นไผ่สบายวันนี้จากปีพัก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 เพื่อจะเขาเส้นชัยเลย
เอาเลยเขาจะไม่อยู่ไม่ยาวไม่พูดไม่แรงเพิ่มต่างคนต่างใส่ต่างคนต่างอัดต่างคนต่างปั้นต่างคนต่างต่างคนต่างเรียนต่างคนต่างเรียนต่างคนต่างสีไล่ผ่านไล่พี่ไล่พี่มาต่างคนต่างแรงบอกว่าสู้ตายถวายหัวสู้ตายถวายหัวมาแล้วจ้า
เอาละว่าทนสุดท้ายอมรินทร์วารีว่ายังไงไอ้หนุ่มเมืองช้างกินแจ๊กินอะไรมาแล้วตอนนี้เริ่มแรงขึ้นมาแล้วเออมรินทร์วารีจะหนีรอดปลอดภัยอมรินทร์ดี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 อมรินทร์แล้วก็พวด
เข้าเส้นชัย
ผลการแข่งขันรอบชิงอันดับ 3 เรือยาวใหญ่ 50 ฝีพาย ร่องน้ำแดงเรือเทพอมรินทร์วารี ร่องน้ำน้ำเงินเรือหนุ่มเมืองช้าง เรือลำที่ชนะในเที่ยวนี้ได้แก่
เรือ
เรือเทพอมรินทร์วารีร่องน้ำแดงค่ะ
ก็เป็นนั้นว่าอมรินทร์วารีนะครับรองอันดับที่3ถ้วยเกียรติยศของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ครับพร้อมเงินรางวัลอีก 30,000 บาทในประเภทเรือยาวหรือต้องใหญ่นะครับส่วนว่าหนุ่มเมืองช้างก็อยู่อันดับที่4ครับ 25,000 ครับ ขอบพระคุณนะครับ